เนี่ยมันดุอันเนี้ยมันดุ
มานี่มาเร็ว มาเร็วมานี่มาเนี่ย
เต่ามันดุ
ไม่เป็นไรค่อยๆ
อืม
หน้าเหมือนบอสพอมันดูใกล้ๆอ่ะ
ไอ้ใครบอกเหมือนเนี่ย
คิมสัน
เหมือนที่ไหน
เนี่ยลองไปยืนคู่กันเนี่ย
เอฟไปยืนคู่ในหน้าเหมือนเอฟ
อ่ะ
เออ
ไหนถือถือเต่าดิถือเต่า
เดี๋ยวลูก
มานี่แล้วหาพ่อแล้ว
นี่น้องเนม
เดี๋ยวเลอะร่วงมานะ
ตกใจด้วยมาเห็นรถมาจอดแล้วอุ้มไปเลย
อืม
น้องเนม
มันกลัวเสียงดังกลัวเสียงเพลงตุ้ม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 เนี่ย
ไปไหนอะ
ไปเซ็นทรัลที่ไอ้พิษโลกอ่ะไอ้โรตีที่
จอด
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
แผงมันขายแล้วมันควงควงแล้วมันก็ฟาด
เฮ้ยยิ้มหวานดิ
อู้ยสั่นร้อง
ผมหลุดแล้วผมหลุด
บังเอิญอยู่มอะไรอยู่มหนึ่งแล้วเหรอ
ตัวสั่น
จำได้ไหมตอนเด็กๆที่อุ้มอุ้มอยู่ที่ตกใจในรถมา
ไวเนอะ อยู่โรงเรียนไหนอะ
เออนั่นแหละร้องนะ
อยู่โรงเรียนไหน
เนอะอืมร้องแว้งอะไรมองเรียกหันมาตกใจยกดิ
บังเอิญโรงเรียนไหนนะ ฮะ
วิสุทธ์
อ๋อเข้าพิสุทธิ์เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมอาละวาดอยู่คนเดียวเนี่ยใช่ไหม
พี่ออฟไง เออนี่พี่เอฟเนี่ยสวัสดีพี่เอฟดิ พี่เอฟสวัสดีครับดิ
ถ่ายรูปมา
ไปถ่ายรูปกับพี่เอฟไหม
ไหนกอดแม่ฉีดิ โอ้ย ท่าเยอะจริง
เออ
เงา
งี่เง่า
เออ
นวดให้นวดให้
อุ้ยพี่โดม
นวดให้นวดให้นวดให้นวดนวดนวด เจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋
เอ้า
เอ้า เจ๊เอ๋